อ้าว สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมา แนะนำเรื่อง openstring นะครับผม เมื่อกี้ที่เล่นไปก็มีคอร์ดอยู่ 4 คอร์ดนะครับผม เป็นการคิด เล่นเดินแต่โน้ตเบสนะครับผม แต่สายเปล่ายังคงอยู่โน้ตเดิมกันหมดเลย ก็เมื่อ กี้ก็มีอยู่ 4 คอร์ดด้วยกันนะครับผม มี A minor G F แล้วคอร์ด E แต่ ที่ผมเล่นนั่นเป็นopenstring นะครับผม คือโน้ตเราจะจับอยู่ 3 สายล่างเนี่ย 4 สายล่างเนี่ย สาย 1 สาย 2 สาย 3 สาย 4 เนี่ย จะเล่น ไม่เปลี่ยนเลย จะเล่นอยู่อย่างเดิม คือมีโน้ตอยู่แค่นี้ แล้วก็จับเป็นคอร์ด A minor นะครับเต็ม แล้วก็ตัดมา 2 ตัวใช่ไหม ให้มีเหลือโน้ต A กับโน้ต C นะ แล้วก็ A โน้ต C แล้วนี่ก็โน้ต B โน้ต E เนี่ย 4 โน้ตเนี่ยจะอยู่ตลอดนะครับผม แล้วเราก็เดินเป็นเบสของคอร์ดเบสเอาใช่ไหมคือ F คอร์ดที่ 2 คือ F ที่เก่ายังจับอยู่ที่เก่าอยู่นะครับ เพิ่มโน้ตขึ้นมาเป็นจากโน้ตที่เราแรกสายเปล่า นะสายเปล่า แล้วก็มาเป็น F นิ้วก้อยนะครับผม แล้วก็มาที่ นี่ โน้ต G ก่อนนะครับผม ขอโทษนะโจเป็น G นะ G F แล้วก็ E ให้เอาโน้ตเบสคือ A มา A แล้วก็มา G นะ G โน้ต G แล้วก็มาที่โน้ต F แล้วก็มา E แล้วก็ไปจบที่ A minor ถ้าว่าเท่ากับ 4 คอร์ดไหม A minor G F E เราก็เล่นไป แต่2โน้ตนี่เราจับงี้นะให้ทางนิ้วหน่อย เราจะเกายังไงก็ได้นะครับผม จะเกาแบบยังไงก็ได้ จะเกาอะไรไปก่อนก็ได้อะจะเกา 3 2 1 4 หรือว่า 4 1 2 3 มันไม่มีเพี้ยนครับผม แล้วแต่เราจะประพันธ์เอานะครับผมเนี่ย มา F มา G E เราจะเกาแบบใหม่เกาแบบใหม่แล้วก็เกาได้ เกาไงมันก็ไม่เพี้ยนครับหรือจะตีเป็นคอร์ดก็ได้ แต่อันนี้ผมเล่นเป็น picking นะครับผมใช้ pick เล่นนะเช่น เอาลองดูนะครับง่ายๆนะครับผมแล้วเราก็ไปคิด ให้เพื่อนคนตีใส่เทปแล้วเราก็ improvise ตามก็ได้ครับช่วย นะ A 2 G F แล้วก็ E เป็นนี่เป็นการเล่น Open String นะครับผมมันก็เป็นได้หลายคอร์ดนะมันก็มีเพลงเขาหลายเพลงเหมือนกันที่เป็น Open String ก็ออกมาเพราะเราก็เล่นวนๆไปอย่างเงี้ยอย่างสมมติอย่างเช่นเป็น F F sharp minor ก็มีนะ นี่ก็ได้ไหมคราวนี้เขาก็เป็น เดินแต่โน้ตเบสเหมือนกันครับผมเดินโน้ตเบสเป็นได้เป็น F sharp minor แล้วมาเป็น E minor มาเป็น B minor แล้วก็มาเป็น G แล้วกลับไปเป็น F minor วนไปอย่างนี้ฮะเล่นนะเดี๋ยว เพื่อน หรืออย่างง่ายๆอีกอันนึงก็ E minor ก็มีครับ E minor ลองดู E minor แล้วมา C D แล้วกลับมา E อ่ะนี่เป็นสายเปล่าครับจับปุ่ม power chord นะครับ ว่า เล่นสายเปล่าหมดนะสายเปิดเป็น open string นะ ง่ายๆนะครับผมเอาไปเรียนกันดูนี่ครับมี D minor ก็มี B minor นะฮะ เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอ minor major นะครับผมอันนี้เป็น minor นะฮะ